สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรจับคู่สองตัวล่าง ชนสี่สูตรให้ชมกันนะครับ ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทยห้าหก โชค ดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ สี่สูตรวัดแบบจับแบบวัดดวงนะครับจะเรียกเข้ามาหลายสูตรเนาะจะพูดหรือให้ชมทุกสูตร งวดที่แล้วผมเรียกมาสองสูตรเนาะเรียกมาชุดเดียวสองสูตรเนาะ ออกเก้าหนึ่งเนาะเก้าหนึ่งเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งสูตรนี้ถูกเนาะ แล้วก็สูตรที่เอามานี่ก็จะเป็นเก้ากับหนึ่ง คู่จะได้คู่เก้าหนึ่งตรงนี้เนาะ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าอันเองเพราะว่ามันมันมันไม่ได้เน้นตรงเนาะ ตัวที่ตรงนั้นจงไปดูคลิปสุดท้ายนะจะจะจะปรับเป็นตรงให้มันเป็นตรงนั่นเอง นี่พี่สรุปผมจะเขียนเป็นเก้าหนึ่งนั่นในพี่สรุปก็มีเก้าหนึ่ง เพราะว่าหลักหน่วยมันเน้นที่หนึ่งนั่นเอง อันนี้คือยังไม่ได้ปักหลักคือ ไปกลับได้นั่นเองนะครับ ที่เราเลือกมาสองสองสองสูตรชน สองสูตรชนยังเยอะเนาะ แล้วก็ได้ด้วยนะได้คู่เก้าหนึ่งเก้าด้วย วันนี้จะวัดไปที่สี่สูตรเอาเลยนะสี่สูตรมันจะมามาไม่รู้แต่จัดไปทั้งสี่สูตรเลยนะ งวดนี้เลือกมาสี่สูตรนี้ที่น่าจะมาที่สุดนั่นเอง ผมเลือกสูตรที่ อันนี้ลองดูนะเอาให้ชม สูตรมาใหม่ สูตร A นี่มาใหม่เนาะ A เก่า A เก่าลบทิ้งเนาะ A เก่าลบทิ้ง A นี่มาใหม่ A กับ C จะมาใหม่นะงวดนี้ A กับ C จะลงเป็นงวดแรกแต่ก็จะใช้งวดแรกเลย งวดที่แล้วก็เข้าอยู่แต่ว่าจะลงให้ชมแต่ว่าลงไม่ทันนะครับ ก็เข้าเก้าหนึ่งนั่นเองนะครับ วันนี้ก็จะได้ตอนตามนี้เนาะสูตร A ก็ ห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งสาม ห้าเก้าศูนย์หนึ่งสาม A สอง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด สอง สี่ หก เจ็ด แปดนั่นเองนะครับ มันสามารถจับเป็น สูตรจับคู่ก็ได้ชนเด่นก็ได้นะ มันใช้ได้ใช้ได้หลายแบบก็เลยเขียนแบบนี้เนาะ แล้วแต่เขาจะนำไปใช้แบบไหนเนาะ นี่เอง นี่ผมนำไปใช้เป็นสูตรเด่นแล้ว มารอบนี้จะเป็นจับคู่เนาะแล้วก็ C ให้ใช้ชมทุกสูตรเหมือนเดิมนะแต่จะไม่เอาทุกสูตรนั่นเอง ให้ชมทุกสูตรมีเจ็ดมันมีแปดสูตรนะ งวด C งวดที่แล้วเข้าเด่นเนาะเด่นเก้าสูตร B ไม่ใช่สูตร C สูตร B งวดที่แล้ว มาชนเก้ามาเก้านะเก้า จุดแต่ว่าจับคู่หลุดนั่นเองถ้าจับคู่หลุดจากกากบาทตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเด่นหลุดจากกากบาทฝั่งหลังๆนะครับ เด่นคนนี้เด่นสองสามเจ็ดก็เอาไปทำเอาไปทำสูตรเด่นแล้วนี่นะ แต่ว่าสูตรจับคู่พักงานเพราะว่าหลุดนั่นเองแล้วก็ สูตร C ของเรามาใหม่มา A กับ C นะที่มาใหม่ A เก่ากับ C เก่านั้นลุกไปแล้วนะ อันนี้ C ใหม่นะครับ C ใหม่ C ใหม่ก็เดินดีนะครับจับคู่ก็เดินยังไม่หลุดนะครับ ทั้งวันผ่านยังไม่หลุดจับคู่และ สูตรจับคู่ก็ยังไม่หลุดและชุดชนเด่นก็ยังไม่หลุดนะสูตร C อันเอง อ่าวันที่แล้วชนศูนย์หนึ่งเจ็ดมาหนึ่งมาเก้านั่นเอง วันนี้ไปเก้าศูนย์สองสามสี่ ศูนย์สองสามสี่สี่สองเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสาม เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองสามที่มาแล้วก็ แม่สูตรอยู่ด้านบนนะครับ ในการคำนวณผมจะสอนคลิปเดียวพอนะ อี พี พิเศษคลิปเดียวพอนะ คำนวณ จะสอนคำนวณสักต้องยกตัวอย่างสัก อี พี เดียวเนาะมันจะได้ไม่เสียเวลามากนั่นเองนะครับ และ สูตร E นะ สูตร E อ๋อนี่เป็นสูตร D สูตร D ผม เข้าอยู่งวดที่แล้วเก้าหนึ่งเนาะหลุดแค่สองงวดนี้นะ ไอ้สูตรจับคู่หลุดแค่งวดนี้ มันชนเด่นเข้าเด่นแต่จุดจับคู่หลุดนั่นเอง อันนี้เด่นมันหลุดมา หนึ่งงวดสองงวดสามงวดแล้วผมไม่ได้ใช้หรอกของแค่เขียนไว้เฉยๆมันชนเด่นเนาะ มันจะได้จับคู่มาเข้านะ วันนี้ใครจะเอาไปทำเอาไปจับคู่ก็ได้นะแต่ว่าผมผมใช้แค่สี่สูตรเนาะมันเข้ากับทุกสูตรวันนี้เข้าอยู่นะเก้าหนึ่งเอง นี่เข้าอยู่เดี๋ยวจับคู่เข้า หลุดงวดที่แล้ว สองงวดแล้วเข้ามาตลอดนะ ก็ผมไม่ได้นำไปใช้ผมเลือกแค่ผมเลือกสี่สูตรวัดดวงเนาะ นี่ผมเลือกสี่สูตร และสูตร E ผมเลือกสูตร E นี่ไปเนาะ ผมเลือกสูตรที่ยังไม่เคยมีตำหนินะ สูตร E E ก็ยังไม่เคยมีตำหนิสูตรสูตร E นี่ยาวสุด ประมาณสามสิบงวดผ่านนะ มาสามสิบงวดผ่านนะ เก้าหนึ่งงวดที่แล้วมาหนึ่งเก้าเอง วันนี้หนึ่งสองสามสี่หกแปด หนึ่งสามสี่หกแปด E สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ห้าเจ็ดเก้าศูนย์นี่ที่มาเนาะ แต่ว่าสูตร E นี้ จับคู่อย่างเดียวนะไม่จับชนนะ สูตร E นี้ไม่ไม่มีในช่องนี้นะเพราะว่ามันจับคู่อย่างเดียว นี่ใช้ได้แบบเดียวคือจับคู่นะ แต่ยังไม่เคยหลุดเลยระยะสามสิบงวดผ่านนะ มือตำหนิ และ ส่วนนี้สูตรสูตร E นำไปใช้เนาะแล้วก็ สูตร F สูตร F ก็ยังไม่เคยหลุดเนาะ สามสิบงวดผ่านแต่ว่าผมไม่ได้เลือกสูตรนี้นะ ผมเลือกสูตรที่ชอบ สามสิบงวดผ่านเหมือนกันนะยังไม่เคยหลุดนะจับคู่นะที่แล้วเข้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าด้วยนะเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านั่น ยังไม่เคยหลุดนะสามสิบงวดผ่านแล้วสำหรับสูตร F นี่เนาะ นี่แม่สูตร ใครสงสัยก็สามารถนำแม่สูตรไปคำนวณดูได้ตามใจชอบเลยนะครับ เองแต่ว่าผมไม่ได้เขียนสถิติมันเขียนสถิติเยอะยาวไม่ได้เขียนได้นะแต่ว่าเปลืองมันเปลืองกระดาษนั่นเองเขียนได้แล้วจะมันมันจะไม่มีที่เขียนต่อนะถ้าเขียนว่าสุด บางบางสูตรก็สุดสองหน้ากระดาษบางสูตรก็สุดหน้ากระดาษมันแต่ถ้าเขียนสถิติให้ชมเยอะ มันก็จะไม่มีกระดาษเขียนนะมันก็เปลืองนะแต่ละสูตรแต่ละสูตรเนาะเขียนแค่เดินหน้าว่า ยกตัวอย่างมาแค่ไม่กี่สูตรไม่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 กี่งวดเราจะเดินหน้าไปเท่าไหร่เท่านั้นเองเนาะ นั่นเองนะครับ อันนี้ ใครใครชอบตัวนี้ก็นำไปใช้ได้นะแต่ผมไม่ได้เลือกสูตรนี้นั่นเองนะครับยังไม่เคยหลุดเหมือนกัน สูตร G ผมเลือกสูตร G นี้เนาะ G หนึ่งห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองก็ยังไม่เคยหลุดเหมือนกันนะจากผู้นะ มันจะเรียกมาเก้าหนึ่งนั่นเอง ไม่สูตร G นั่นบนเนาะ เข้าตลอดนะ ยังไม่หลุดจับคู่หลุดเฉพาะเด่นนะ เด่นหลุดหนึ่งงวดสองงวดสามงวดติดเนาะแต่เข้ามาหนึ่งงวดแล้ว อันนี้ผมก็เทียบเฉยๆแต่ไม่ได้ใช้งาน ถ้ามันหลุดขี้เหร่ผมก็ดูดูไปเฉยๆไม่ได้ใช้งานเนาะ ตอนนี้ที่มันหลุด แค่งวดเดียวนี่ก็เอาไปเทียบชนใช้งานได้นะ มันหลุดขี้เหร่ สามงวดติดนี่ผมก็ดูเฉยๆนั่นเองแต่แต่สำหรับถ้าสูตรจับคู่ถ้าจับคู่เลยมันหลุดเนาะงวดนี้นะสูตรนี้เนาะ ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าเก้า หนึ่งสามสี่ห้าเก้า นั่นเองที่ผมเลือกมาก็ยังไม่มีสูตรไหนหลุดนะ งวดที่แล้วก็เข้า หกสูตรนะหกสูตรที่ไม่หลุดเลยนะงวดที่แล้วนะหกหรือเจ็ดสูตรนี่แหละ หลุดแค่ หลุดแค่สูตรสองสูตรนี่เองทั้งหมดเนาะ เองและสูตรนี้ให้ชม ตัวนี้ก็เข้าเหมือนกันนะแต่ผมไม่ได้ไม่ได้นำไปใช้นะ งวดที่แล้วหลุดน่าจะหลุดแค่สูตรเดียวเนาะ เข้าทั้งเจ็ดสูตรหลุดแค่สูตรเดียวงวดที่แล้วงวดนี้ก็เข้าเนาะงวดที่แล้วหนึ่งเก้านั่นเอง หลุดเพียงงวดเดียวนะจากคู่ เด่นหลุดเพียงสองงวดนะผมก็เด่นนี่เทียบชนเฉยๆไม่ได้นำไปใช้เนาะ นำไปใช้เฉพาะบางสูตร ผมนำไปใช้สูตร A กับสูตร C นะ ที่ชนเด่น ไม่เพราะมันยังไม่เคยหลุดกับหลุดแค่งวดเดียว อันนี้หลุดสองงวดก็ดูไปเฉยๆก็ได้ตามใจชอบเด่นเนาะ อันนี้ก็จับคู่เข้านะงวดที่แล้วนะ แต่ผมไม่ได้เลือกสูตรนี้นะ เพราะมันมีสามนะ ผมผมชอบเลขสามงวดนี้ผมจึงยืดผมจึงเลือกสูตรที่มีสามไปสักสี่สูตรนั่นเอง สามเด่นมากชนเด่น อี พี ที่สองที่สามของล่างนะชนทีเดียวหกสูตรเลยนะนั่นเด่นของเลย ให้มีสามไว้ วันนี้นะล่างให้มีสามไว้จะเป็นดีที่สุดเลย นะนะส่วนตัวนะนี่นะ อันนี้คือที่มาของตัวเลขที่มาของสูตรให้ชมกันทั้งหมดแล้วเนาะแต่ผมเลือกมาแค่ สี่สูตรนี้นะไม่ได้เลือกทั้งหมดนะ เลือกมาแค่ A A C แล้วก็ E แล้วก็ G นะครับสี่สูตรนี้วิธีการจับสี่สูตรเลยเนาะ ถ้าจับสูตรเดียวก็หกสามสิบหกจับง่ายสุดแต่มันเยอะ จับสองสูตรก็หกสามสิบหกมาชนกันที่เคยชมให้ที่เคยชนให้ชมในแต่ละงวดนั่นแหละ จับสามสูตร ก็วิธีการก็ชนให้ดูแล้วเนาะ จับชนสี่สูตรทีเดียวเลยก็ จะมาลองดูในงวดนี้นะจับชนให้ดูเนาะ จับชนสี่สูตรแบบง่ายๆก็ ให้ดู สูตรที่ไม่มีในแต่แต่ละตัวก่อนเนาะคาดเอาก่อนง่ายๆเนาะ ศูนย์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 มีทุกสูตรเนาะให้ดูทั้งสี่สูตรให้เห็นได้ชัดก่อนเนาะ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่งมีทุกสูตร สอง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 มีทุกสูตรสามสามสาม สาม สามมีทุกสูตร สี่สี่สี่ สี่มีทุกสูตร ห้าห้าห้าไม่มีสูตรนี้ใช่ไหมถ้าห้าไม่มี เนื่องจากเราวัด ไม่ไม่เอาเด่นรอง เฮ้ยห้าไหมห้าแล้วก็ตัดห้าออก ห้าแล้วก็ ห้าเนื่องจากห้ามันไม่มีหนึ่งสูตรเราเอาไม่เอาเด่นเด่นรองนะเอาเด่นสุด ถ้าเด่นสุดชนสี่สูตรจึงไม่มีห้านั่นเองนะชนสี่สูตรจึงมีห้าแต่ชนสามสูตรอาจจะมีนะ ชนสามสูตรมีหนึ่งสองสามอาจจะมีแต่ชนสี่ไม่มีเนื่องจากเราวัดไปที่สี่สูตรเราจึงคัดห้าออกในใน อี พี นี้นะไม่เกี่ยวกับ อี พี อื่นนะ อี พี อื่นอาจจะมีเด่นห้าก็ ก็จะจับห้าไป อี พี นี้ไม่เด่นห้าเราก็คัดห้า ออกก็ได้แบบนี้เนาะไม่ได้คัดออกทุก อี พี นะ คัดออกแต่เฉพาะในแต่เฉพาะ อี พี ที่สูตรเขาพาไปนั่นเองเนาะ เรากำหนดเราไม่ได้กำหนดเองนะเรากำหนดไปตามสูตรนะสูตรเขากำหนดให้อย่างนี้แล้วก็เอาอย่างนี้นั่นเองนะครับหก ผมมีหนึ่งสูตรสองสูตรเอ้ยเอ้ยสูตร C ไม่มีหกใช่ไหม กาออก ที่ไม่เลขหก มันมีหกไม่ครบเราก็กาออกเองแล้วก็ เจ็ด เจ็ดเจ็ดเจ็ดมีทุกสูตรแปด แปด แปดมีทุกสูตร เก้าเก้า เก้าเก้ามีทุกสูตรสรุปแล้วคัดห้าหกออกไปในงวดนี้นะ คัดเลขห้าก็เลขออกไปไม่ใช่งวดนี้สูตรนี้เองคลิปนี้นั่นเอง วิธีการจับก็ ไล่จากศูนย์เลยก็ได้นะ ไล่จากศูนย์ไปเลย ศูนย์ศูนย์มีไหมศูนย์ศูนย์ไม่มีอ่ะศูนย์ ศูนย์สองศูนย์สองมี ในศูนย์สองใช่ไหมต้องให้ดูต้องให้มีศูนย์สองหมดทั้งสี่สูตรนะค่อยเขียนเนาะ ถ้าสี่ศูนย์สองสามศูนย์เราไม่เขียนเนาะเราไม่เอาไม่เอาเด่นรองเอาวัดไปเด่นสุดเลยศูนย์สองศูนย์สอง ศูนย์สอง ศูนย์สองอ่าศูนย์สองมีเนาะ ศูนย์สองชนสี่สูตรนั่นเองนะครับ และ ศูนย์สองมีสี่สูตรสี่สูตรแล้วเนาะ ศูนย์สาม ศูนย์สามศูนย์สาม ศูนย์สามอ่าศูนย์สามมีสี่สูตร และ ศูนย์สี่ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ ศูนย์สี่อ่ะศูนย์สี่มีเนาะ ศูนย์สี่มีสี่สูตรแล้วก็ คูณหกไม่ได้ตัดออกไปแล้วศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดไม่มีนะอันเองไม่ครบสี่สูตรศูนย์แปด ศูนย์แปดศูนย์แปด ศูนย์แปดไม่ครบสี่สูตร ศูนย์เก้าไม่มีนะครับอยู่คนละมันอยู่คนละแถวเองไม่ได้ เราเน้นสองแถวจับคู่นั่นเองเรียกว่าสูตรจับคู่นะ เอาแถวเดียวมันเขาไม่เรียกว่าสูตรจับคู่แล้วเนาะ ทางงั้นศูนย์หมดแล้วใช่ไหม ลงมาแล้วดูที่หนึ่งแล้วก็ หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสองไม่ครบ หนึ่งสาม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  หนึ่งสามชนสี่สูตร และ หนึ่งสี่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  หนึ่งสี่ชนสี่สูตร เนาะ หนึ่งห้าห้าหกตัดไปแล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดไม่ได้หนึ่งแปดหนึ่งแปด หนึ่งแปดไม่มี อ่าไม่ครบทั้งสี่สูตรนั่นเองนะหนึ่งเก้าก็ไม่มี ทีนี้เป็นสองเนาะ ที่มากกว่าสองก็จะเป็น สองสาม สอง สองสาม สองสาม สองสามสองสามมีนะครับ แล้วก็ สองเก้า สองเก้าเนาะ ก็มันมีสามกับเก้า ห้าหกคัดออกไปแล้วก็เป็นสองเก้า สองเก้าสองเก้า สองเก้าสองเก้ามี สองเก้าก็คือหมดไปแล้ว สองสองคือสุดแล้วสุดสุดคือเลขเก้าเนาะ ศูนย์ถึงเก้าไล่ศูนย์ไล่ศูนย์ไปหาเก้านี่ถ้าเกิดว่าจับสองเก้าแล้วก็คือหมดก็จับไล่เลขสามไปต่อเนาะ สามสามสามมีนะต้องให้มันครบสาม สามสามมีสามสามมีสามสามมีสามสามหลุดหนึ่งสูตรก็ไม่เอาสำหรับ อี พี นี้เนาะอาจจะมีใน อี พี อื่นที่ผ่านมานะมีอยู่นะสามสาม แต่ อี พี นี้ ผมเขียนไปแล้วสี่สูตรเนาะ ถ้าสามสามมามันก็มาแค่สามสูตรผมไม่ได้เอาเด่นรองเลยนะสำหรับ อี พี นี้ อี พี นี้จัดไป ที่เขียนมาแล้วก็เอาไปเลยทั้งสี่สูตรนะ ไม่เอารองนะ เฉพาะสี่เลยเฉพาะสี่สูตรสามสูตรไม่เอาเลย สำหรับ อี พี นี้เนาะ ฉะนั้นสามสองสามสามก็ผ่านไปก็ดูสามเก้าดูนะ สามเก้า สามเก้ามีไหมสามเก้า สามเก้าแถวนี้ไม่มีเก้าก็ได้แค่สามสูตรก็ไม่เอานะเพราะอะไร เพราะมันไม่ครบสี่สูตร ไม่เอาเฉพาะ ไม่เขียนเฉพาะ อี พี นี้เนาะ อี พี อื่นไม่เกี่ยวนะ แล้วก็สามเก้าเสร็จก็สี่นะ สี่ที่มากกว่าสี่มีแถวนี้มีมากกว่าสี่คืออันไหนที่ยังไม่ได้ตัดออกก็คือเก้าตัวเดียวเนาะ มากกว่าสี่คือสี่เก้า สี่เก้าไม่มีนะแถวเก้าไม่มี อันเองแล้วก็ สี่แล้วได้ห้าหก ห้าหกคัดออกไปเรื่อยๆเจ็ดเนาะที่มากกว่าเจ็ดก็คือเก้าเนาะ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้า เจ็ด อ้าว เจ็ดเก้าไม่ได้เหรอ เจ็ดเก้าไม่มีในแถวนี้เนาะ โอเคเจ็ดเก้าไม่มีในแถวนี้นะครับ แปด มากกว่าแปดคือแปดเก้าเนาะ แปดเก้า แปดเก้าแปดเก้าแปดเก้ามีนะครับ รูปจะมีอยู่แปดชุดนี้นะที่เด่นสุดสำหรับ อี พี ที่ แปดนี้นะครับคือจะพวกนี้เอ๊ะทำไมมันรู้สึกเหมือนมันจะขาดตัวใดตัวหนึ่งนะ ดูดู นั้น ดูที่ล่างไว้ก่อน ที่ล่างไว้ก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมคิดว่ามันจะ หลุดไอ้ตกไปสูตรไหน อ๋อ มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ตกไปเนาะเฮ้ย นี่ไง สามแปด สามแปดหนึ่งสูตรสามแปดสองสูตร สามแปดสามสูตร สามแปดสี่สูตรตกไปหนึ่งตัวนะครับ นี่เอง สรุปแล้วก็จะมีเก้าชุดนี้นะ เก้าชุดนี้เรามาหาชุดเด่นอีกนะ ทำหาชุดเด่นเลย ด้วยสูตร เด่นล่างของเรานะครับเด่นล่างของเราก็ลงให้ชมแล้วในคลิปแรกๆของล่างนะใครอยากเห็นที่มาของตัวเลขที่ผมเลือกมาก็ ไปดูได้นะครับ สองสูตรน่าจะเป็นคลิปแรกของล่างเนาะ ในคลิปที่สอง น่าจะเป็นคลิปที่สองของล่างนะ แล้วก็ คลิปที่สามของล่างน่าจะเป็น อี พี น่าจะเป็นตัวนี้นะผมเลือกมาสอง อี พี เด่นล่าง เด่นล่างมาสามสูตรนี่สอง อี พี เด่นล่างหกสูตรผมเลือกมาสามสูตรนะวันนี้ ผมเลือกเอาสามสูตรนี้มาเป็นกรรมการนะ ตัดสิน กับแต้มล่างของเรา รวมไปแล้วสี่สูตรเราลองดูว่าอันไหนจะเด่นสุดสำหรับ อี พี นี้เนาะ สามห้าหกเก้าชุดไหนที่ติดสามห้าหกเก้าก็จะเป็น สามห้าหกเก้าสามห้าหกเก้าเนาะ ถ้าไม่ติดสามห้าหกเก้าก็ผ่านนั่นเอง สองสามห้าเจ็ดแปดสองสามห้าเจ็ดแปดสองสามห้าเจ็ดแปดไม่ติดก็ผ่าน สองสามห้าเจ็ดแปดสองสามห้าเจ็ดแปดสองห้าเจ็ดแปดแล้วก็ ศูนย์สองสามแปด ศูนย์สองสามแปดถ้าติดศูนย์สองสามแปดก็จบไปเลยเนาะศูนย์สองสามแปดถ้าไม่ติดผ่านเนาะ ศูนย์สองสามแปดนั่นเอง ชุดนี้ไม่น่าจะมาแล้ว ล่างวันนี้หนึ่งสี่ไม่น่ามา ถ้าแบบนี้คือผมคัดออกนะ มันไม่ติดเด่นนั่นเองครับ มันเด่นน้อยสุดคัดออกเราผมจะเอาคัดเอาเด่นมากเข้าไปพิจารณานั่นเอง แต้มล่างสามห้าเจ็ดแปด ชุดไหนบวกกันแล้วลงท้ายด้วยสามห้าเจ็ดแปดนั่นเองแต้มล่างเขาเรียกเขาเรียกว่าแต้มล่างเนาะ สามห้าเจ็ดแปดสามสองสาม นี่สามสามห้าเจ็ดแปดสี่สี่สามห้าเจ็ดแปดห้าสามห้าเจ็ดแปดห้านี่สามห้าเจ็ดแปดนี่หนึ่งสามห้าเจ็ดแปดตัวนี้เจ็ด สามห้าเจ็ดแปดตัวนี้หนึ่ง ก็จะเห็นแล้วว่า อันนี้อันนี้จะเป็นเด่นรองเนาะสามจุด โอเคเดี๋ยวจะ ระบายสีให้จะได้ เห็นชัดง่ายๆเนาะ สำหรับ อี พี นี้นะวัดดวงมาที่สี่สูตรนี้เนาะ ถ้าสี่สูตรนี้มา ครบทั้งสี่สูตรเนาะสองตัวล่างก็จะอยู่ใน เก้าชุดนี้ถ้าสี่สูตรนี้ไม่หลุดเนาะถ้าสูตรจับคู่นี้ไม่หลุดสี่สูตร สองตัวล่างก็จะอยู่ในเก้าชุดนี้ ถ้าเด่นล่างเขา ถ้าสูตรสี่สูตรนี้ไม่หลุดสูตรกรรมการนี้ไม่หลุดเนาะคาดตัวเด่นล่างกับแต้มล่าง สี่สูตรนี้ไม่หลุด สี่สูตรบวกสี่สูตรแปดสูตรนี้ไม่หลุดก็จะอยู่ในกลุ่มสีชมพูนะเด่นสุด อันเองเนาะถ้าสูตรมาครบเข้าเนาะถ้าสูตรจับคู่เข้าทั้งสี่สูตร แต่สูตรกรรมการเราเนาะเด่นล่างสามสูตรแล้วก็สูตรแต้มอีกหนึ่งสูตรสี่สูตรมาสามในสี่ ก็จะอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนั่นเองนะครับ เอง มีพอไหมว่าสี่สูตรนี้ห้ามหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งนะ ถ้าหลุดสูตรใดสูตรหนึ่งนี่คือไม่ได้ตัวนะเข้ามาทั้งสี่สูตร ถึงจะได้ตัวในกลุ่มแปดเก้าชุดนี้นั่นเอง นะครับ นั่นเองนะครับ ผมก็เอาไปเทียบชนกับสูตรอื่นอีกหนึ่งครั้ง หรือถ้าใครชอบสูตรไหนก็เลือกเอาเลยสูตรนั้นตามใจชอบเลยนะครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่แปดแล้วนะครับ อี พี ที่แปดแล้วเนาะใครไม่ทันคลิปไหนนะครับ ให้กดที่ชื่อช่องได้เลยสูตรหวยไทยห้าหกแตะไป แล้วก็แตะคำว่าวิดีโออีกหนึ่งครั้งเขาจะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้ สมาชิกท่านผู้ชม ทุกทุกท่าน จงโชคดีครับ